สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำกระทงจากกล้วยไอติมแล้วก็อาหารปลานะคะ อืมแล้วไปทำกระทงกับน้องมีนาอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทงนะคะ ก็จะมีถาด กรรไกร กาว อืม แล้วก็มีอาหารปลาสีสี แล้วก็คนไอติมที่เราชอบมีเป็นแดงกับเหลือง วันนี้เราจะมาทำกระทงกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องติดกาวก่อนนะคะ แบบนี้แบบที่ทำไว้
ไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะลูก อ่า ติดกาวแล้ว แล้วก็เอามาเรียงเรียงนะคะ เรียงใส่ฐานนะคะ แล้วก็ติดให้รอบๆนะคะ
อันนี้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ติดแบบนี้นะคะ
นี่อันไหนไม่ชอบเพื่อนนะคะก็
เพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็จะเรียงเรียงไปเรื่อยๆ
แล้วก็ทากาวติดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ กระทงของน้องมีนาค่ะ เราก็จะทากาวไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นวงกลมที่สวยงามนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
ผลงาน กระทงของน้องมีนาเสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูซิ
เรือใส่ธูปกับเทียนค่ะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
ทำจากอะไรบ้างนะลูก
ทำจากโคนไอติมสองสีนะคะ แล้วก็อาหารปลาสีฟ้า
อ๋อ เก่งมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ วันลอยกระทงปีหน้า
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ค่ะลอยกระทงค่ะ